เดี๋ยวเพื่อน อ่าค้างไว้ที่จะเล่าให้ฟัง อ่าเมื่อวานก่อนอ่าวันก่อนๆนะที่คุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีนะที่ท่านออกมา ขอเอามาพูดเรื่องนู่นเรื่องนี้เล่าให้ฟังนะแล้วผมก็ ลงคลิปไปแล้วล่ะแล้วผมก็เอาง่ายว่าผมก็อวยท่านนะผมก็ชอบท่านชอบคนเก่งนะแล้วมันก็มีคนมาด่าผมอ่ะด่าโอ้ไอ้เหี้ยไอ้ทาสทักษิณแม่งระยำไงกูอะทาสไอ้เหี้ยสมัยนั้นน่ะคือเราทำมาหากินดีเศรษฐกิจดีก็เราก็ชอบคนเก่งใช่ไหมเออแล้วมันเป็นทาสตรงไหนวะว่า ไม่เคยได้ทักษิณกบาทเลยเออไม่เกี่ยวก็เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นยังไงสมัยท่านนู่นนี่นั่นท่านช่วยคนยังไงก็เล่าให้ฟังว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวนะเขาก็ทำข่าวมาใช่ไหมล่ะก็มาเก็บมาเล่าแล้วก็โดนด่าไอ้พวกสลิ่มมาด่าด่าด่าเขียน อยู่ในคีย์บอร์ดอ่ะเอาไงว่าพวกนี้ ไอ โอ เยอะฮะสมัยนี้อย่างที่เคยเล่านะมันจ้างมาโดยเฉพาะเลยไอ้จ้างไอ้เนนพวกพลทหารเนี่ยมาทำ ไอ โอ อ่ะโอ้เป็น โอ้ ทุกหน่วยงานน่ะมีหมดอะ ไอ โอ อ่ะจะตั้งอวตารมาแล้วก็ตามด่าตามเช็ดตามแก้ไขแก้ ข้อมูลให้รัฐบาลอวยรัฐบาลเลียรัฐบาลเนี่ยเหมือนไอ้เหี้ยหยองเนี่ยไอ้หยองกับไอ้ไอ้เหี้ยเทพไอ้สัตว์สองตัวนั้นก็ ไอ โอ ไอ โอ ชัดๆเลยอืมก็ด่าไปแล้วนะไม่อยากด่าอีกเบื่อ รำคาญปาก แล้วตอนเนี้ย พอคุณทักษิณออกมาขอเอาปุ๊บ วันที่นี่เลยวันที่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยสิบเจ็ดกันยาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย มันตั้งเลยปปชมันมีมติตั้งองค์กรไต่สวนคุณทักษิณ กับคุณสุริยะรุ่งเรืองกิจมั้ง กับพวกข้อหาจัดซื้อเครื่องบินสิบลำให้การบินไทยมูลค่า ห้าหมื่น กว่าล้านบาทมันบอกว่าเนี่ยไอ้ทักษิณเนี่ยมึงซื้อเครื่องบินมาสิบลำเนี่ยทำให้การบินไทยขาดทุนมีหนี้มหาศาลไอ้ควยยัดแม่งโอ้โหชาติชั่วจริงเลย สมัยก่อนคุณทักษิณอนุมัติซื้อเครื่องบินมาเนี่ยนะสิบลำเนี่ย แล้วตอนทักษิณครองอำนาจอยู่เนี่ย การบินไทยนี่กำไรมหาศาลทุกปีฮะไม่มีขาดทุนตั้งแต่แกอ่า บอกเป็นนายกรัฐมนตรีมาไม่มีขาดทุนนะกำไรมหาศาลทุกปีการบินไทยและเป็น to be number one ด้วยของโลกเนี่ยใครๆก็รักการบินไทยชอบการบินไทยว่ารู้มากสุดยอดแล้วพอแกโดนยึดอำนาจแม่งขาดทุนทุกปีเพราะมันแดกมันโกงมันกินกันชิบหายว่าไปตรวจสอบดูขี้เกียจเล่าเอาไงว่า มันบัดซบเพราะพวกพวกมึงเองใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยมึงก็โมโหทักษิณคนรักมากเพราะว่าวันนั้นที่แกออกมาขับเฮานะคนมาโหเยอะแยะเลยมาเอาง่ายมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมีแต่คนชอบมีแต่คนเสียดายคนเก่ง เสียดายหมด มันก็เลยเอาละแม่งกูไอ้เหี้ยมึงจะมามีหน้ามีตาเกินกูไม่ได้เพราะว่าทักษิณก็เล่าให้ฟังหมดนะ มัน เพราะอะไรถึงโดนยึดอำนาจหนึ่งสองคือเล่าหมดอ่ะหมดเปลือกอ่ะเอาง่ายว่าผู้มีอำนาจนอกธรรมนูญผู้ยิ่งใหญ่อืมพวกอำมาตยาธิปไตยเอ่ออำมาตยา ธิปไตยเนี่ยที่เขาพูดนะสมัยก่อนนะที่คุณณัฐวุฒิพูดประมาณนั้น มันก็แอบอ้างสถาบันนะอืมมันมันเอาสถาบันมาเล่นมาแอบอ้างเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละฮะสถาบันท่านก็น่ะก็เลย มันเป็น ผมไม่รู้จะพูดไงวะอืมเอาไงว่าตอนนี้มันก็หาเรื่องแล้วหาเรื่องทักษิณแล้วว่าเนี่ย จะซื้อจะจะซื้อเครื่องบินมาห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ยมึงทำให้การบินไทยขาดทุนเอ่อย่อยยับ หาเรื่องแล้วก็รอดูฮะว่าไอ้พวกเหี้ยมันทำอะไรอีกนะรอดูแล้วกัน สิบห้าปีที่แล้ว เออมึงมาเนี่ยมากล่าวหาเขาอีกอะเหมือน สมัยคุณยิ่งลักษณ์อะเรื่องจำนำข้าวนะฮะข้าวอะมึงทำข้าวดีๆเป็นข้าวเน่าแล้วมึงเอาข้าวดีๆอะไปขายให้อ่าพวกอ่าอาหารสัตว์พรรคพวกมึงเองกิโลละเท่าไหร่สองบาทเออ ข้าวดีๆมึงเอาไปขายมันชั่วขนาดไหนแม่งโอ้โห ไม่อยากจะเล่าฮะขี้เกียจเล่าเอาง่ายว่า กาลิเลโอครับ ความจริงปรากฏเมื่อค้นพบครับสวัสดีครับ